สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบทเรียนสนุกๆบนแอปพลิเคชัน Swift Playgrounds กันครับโดยวันนี้จะเป็นคลิปต่อยอดจากในครั้งก่อนที่เราพูดถึงวิธีการใช้งานในเบื้องต้นกันไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิธีการใช้งานแอปนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้กันได้เลยครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของด่านที่เป็นตัวจุดประกายให้เด็กๆ ได้เปิดใจกับการเขียนโค้ดและเริ่มต้นเส้นทางการเรียนรู้เรื่องการเขียนโค้ดนะครับ รวมถึงแนวคิดวิทยาการคำนวณได้ด้วยตนเองครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะใช้ Mac หรือว่า iPad ก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชัน Swift Playgrounds ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่ Playground เพิ่มเติม ซึ่งจะเป็นที่ที่ให้เราดาวน์โหลดเนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ โดยให้เราเลือกที่ดูทั้งหมดนะครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นบทเรียนทั้งหมดที่เราสามารถเปิดใช้งานได้บนแอป Swift Playgrounds นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูในส่วนของด่านกันครับ แล้วก็เลือกดูทั้งหมดนะครับในส่วนของด่านได้เลย ในตัวด่านนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือในทุกๆบทของด่านนะครับจะมีข้อความกำกับระดับความยากง่ายนะครับที่เหมาะสมแก่ผู้เรียนกันอยู่ และในวันนี้นะครับเราจะมาลองรีวิวด่านสนุกๆนะครับที่ชื่อว่าเครื่องเขียนโค้ดนะครับหรือว่า Code Machine กันครับ สามารถกดรับเพื่อมาลองเรียนรู้กันได้เลยนะครับ สำหรับด่านเครื่องเขียนโค้ดนะครับจะเป็นด่านที่จุดประกายให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้วิธีการทำงานของโค้ดผ่านการเล่นเกมแต่งตัวหุ่นยนต์นะครับเพื่อให้หุ่นยนต์เต้นระบำโดยที่เด็กๆจะต้องสร้างไอเทมต่างๆขึ้นมานะครับเพื่อสร้างเป็นเครื่องแต่งกายผ่านฟังก์ชันที่ด่านนี้เตรียมไว้ให้แล้วครับ โดยฟังก์ชันที่เราใช้งานกันหลักๆนะครับก็คือ set item แล้วก็ fork item นะครับซึ่งบทเรียนจะมีคำแนะนำให้เราอ่านอยู่ทางด้านขวามือ สามารถเรียนรู้วิธีเขียนโค้ดได้ง่ายๆนะครับด้วยการอ่านแล้วก็แก้ปัญหาตามโจทย์ได้เลยครับ อย่างตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าเรามีฟังก์ชันที่ชื่อว่า set item A แล้วก็ item B นะครับซึ่งจะเป็นฟังก์ชันนะครับที่ให้เราเลือกไอเทม2ตัวเพื่อจะนำมารวมกันด้วยฟังก์ชัน fork item นะครับในตอนสุดท้าย อย่างที่เห็นนะครับว่าเด็กๆนะครับสามารถที่จะแก้ไขตัวแปรภายในฟังก์ชันได้ ซึ่งแต่ละตัวแปรก็จะให้ผลลัพธ์ของไอเทมสุดท้ายที่แตกต่างกัน และเขาก็สามารถที่จะสร้างไอเทมเครื่องแต่งกายใหม่ๆนะครับได้ผ่านการเขียนโค้ดเลยครับ และถ้าเด็กๆนะครับสามารถสร้างไอเทมเครื่องแต่งกายได้ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาบอกว่าต้องการจะใช้รายการนี้เลยหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเขาอยากจะแต่งตัวด้วยไอเทมนั้นเลยก็เลือกที่ใช่ได้เลยครับ และเมื่อเด็กๆนะครับได้ลองค้นพบไอเทมแบบง่ายๆแล้ว ด่านก็จะเริ่มมีความยากขึ้นครับ โดยเริ่มที่จะมีการผสมสีขึ้นมาด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า switch light on ซึ่งจะมีตัวแปรให้เราเลือก 3 สีนะครับ คือสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งแต่ละสีก็จะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งบอกถึงความสามารถของมันนั่นเอง และถ้าเด็กๆนะครับพิมพ์โค้ดตรงไหนผิดก็จะเห็นการแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะแจ้งเตือนอยู่บนบรรทัดที่เขาพิมพ์ผิดนั่นเลยครับ และเขาก็ยังสามารถกดดูคำแนะนำในการแก้ไขได้ด้วยครับ ฟังก์ชันคำสั่งเหล่านี้นะครับที่เราเห็นกันก็จะเป็นภาษาที่เราใช้เขียนโปรแกรมจริงๆนะครับบนภาษา Swift โดยในภาษา Swift นะครับถ้าเด็กๆได้เรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Swift Playground แล้วนะครับจนเข้าใจวิธีการเขียนโค้ดทั้งการเขียนเป็นลำดับนะครับการใช้งานฟังก์ชัน การสร้างฟังก์ชันนะครับแล้วก็การเขียน loop แล้วก็เงื่อนไขต่างๆแล้ว เขาก็สามารถที่จะต่อยอดนะครับไปพัฒนาแอปบนอุปกรณ์ iOS หรือว่า macOS ได้เลยครับ และถ้าหากเราลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับด่านของเครื่องเขียนโค้ดก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน loop
ซึ่งเป็นการเขียนโค้ดให้รันซ้ำๆหลายครั้ง โดยทั่วไปบทเรียนนี้จะค่อนข้างยากสำหรับเด็กๆครับ แต่มันจะถูก
นำมาให้เด็กเรียนรู้แบบง่ายๆผ่านตัวช่วยแล้วก็ภาพแอนิเมชันที่ทำให้เขาเห็นภาพการทำงานของโค้ดแบบเป็นลำดับขั้นตอนได้แบบง่ายๆเลยครับ โดยเราจะเห็นนะครับเวลาที่เราเลือกเป็นเลื่อนไปตามโค้ดของฉัน ตัวโค้ดนะครับก็จะมีการแสดงลำดับขั้นตอนในการรันโค้ดขึ้นมาครับแล้วก็มีแอนิเมชันประกอบไปด้วย ซึ่งเขาก็จะเห็นการทำงานของโค้ดนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับแล้วก็มีแอนิเมชันประกอบว่าโค้ดของเขาทำงานอย่างไรนะครับซึ่งการเห็นการรันโค้ดแบบนี้นะครับก็จะทำให้เขาเข้าใจการทำงานของ loop ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ และถ้าเขาแต่งตัวหุ่นยนต์เต้นระบำจนเสร็จครบทุกส่วนเรียบร้อย หุ่นยนต์ก็จะเต้นระบำโดยอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งถือว่าเป็นการจบบทเรียนนั่นเอง และสุดท้ายก็จะมีหน้าต่างแนะนำบทเรียนอื่นๆนะครับที่เขาสามารถไปเรียนรู้เพื่อต่อยอดในการเขียนโปรแกรมบนภาษา Swift ได้ในทันทีด้วยครับ ถ้าอยากใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อสอนแล้วนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือชุดใครๆก็เขียนโค้ดได้ โดยจะมีทั้งเล่มคู่มือผู้สอนนะครับที่บอกวิธีการประยุกต์ใช้บทเรียนในห้องเรียนนะครับ แล้วก็คู่มือสำหรับเด็กๆ ที่จะเป็นเล่มสีส้มๆนี้นะครับที่จะเป็นคู่มือกิจกรรมสำหรับพวกเขาครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับผ่านทาง description ของวิดีโอนี้ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Apple Teacher Learning Center แหล่งการเรียนรู้ระดับมืออาชีพเพื่อพัฒนาการสอนแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ที่จะมีบทเรียนต่างๆ มากมายสำหรับคุณครูนะครับ รวมถึงบทเรียน Swift Playground ด้วยครับ สามารถเข้าถึงผ่าน QR Code นี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Teaching with Appiness แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ